เผยคำสัญญาของนุ๊กสุทธิดาที่มีต่อสามีหลังเจอมรสุมชีวิตที่หนักค่ะงานนี้บอกได้เลยนะคะว่ากำลังใจดีมากๆทั้งครอบครัวและคนรอบข้างค่ะรวมทั้งแฟนๆของดาราสาวนุ๊กสุทธิดาแม้ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งไทรอยด์ต้องเข้าพักรักษาตัวหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์เลยหลังจากพักฟื้นจนร่างกายแข็งแรงเธอก็ตรวจว่าล่าสุดนี้ไม่มีเชื้อแล้วล่ะค่ะเจ้าตัวก็ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติและมีกำลังใจที่เข้มแข็งขึ้นพร้อมต่อสู้กับโรคมะเร็งซึ่งนุกและครอบครัวนั้นก็มาเป็นแขกรับเชิญในรายการพิเศษอย่าง Club Friday Show เปิดใจให้เราฟังว่าไม่เคยคิดท้อเมื่อรู้ว่าเป็นมะเร็งแต่กลับรู้สึกดีนะที่ได้เป็นพร้อมเผยความในใจต่อหน้าสามีค่ะและทุกอย่างนั้นมาเคลียร์กันตอนไหนนุกสุทธิดาเธอก็บอกว่าตอนผ่าแล้วเอาออกมาค่ะเพราะว่าตอนเริ่มแรกเขาคิดว่าเป็นเนื้องอกอะไรนิดๆหน่อยๆเพราะเราก็ทำทุกอย่างง่ายมากเพราะว่าตอนไปตรวจก็ไปคนเดียวขับไปผ่าขับรถอะไรไปคนเดียวทั้งหมดขากลับป่าเสร็จก็มีการกลับคนเดียวตอนผ่าจะมีคุณแม่ไปเฝ้าบ้างหลังจากที่เขารู้ว่าเราเป็นมะเร็งจริงๆอารมณ์ที่ขุ่นๆเขาก็หายไปหมดเลยเขาก็พาลูกมาเยี่ยมเราเลยได้คุยกันในตอนนั้นถามว่าไม่ได้เชื่อมหรอเราก็บอกว่ามะเร็งใครไปตรวจเจอกันง่ายขนาดนั้นนุกเธอบอกอีกว่าดูเป็นคนเข้มแข็งตลอดเวลาและต้องแข็งแกร่งที่สุดแล้วมีเวลาไหนที่ร้องไห้ไหมสาวนุกสุทธิดาเธอตอบค่ะว่าตอนที่ตรวจเสร็จแล้วกลับบ้านค่ะจะเห็นอดัมเราเคยเข้าไปเล่นกับเขาและน้ำตามันไหลออกมาเองอย่างแบบปิโป้กับปาแปงยังไงก็รักนะคะลูกเราแต่เพราะอดัมเด็กน้อยจริงๆเพราะขนาดคำว่าแม่ตายเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจถ้าเขาตื่นมาแล้วไม่เจอเราเขาจะรู้สึกยังไงเรียกได้ว่าเธอก็มีโอกาสได้บอกความรู้สึกกับทางด้านสามีด้วยยังไงก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ